กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cactus Spirits Channel นะครับผมซึ่ง EP นี้ก็มากันใน EP ที่ 29 แล้วนะครับผมกับเกม Dead by Daylight นะครับผมก็ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นเกม Dead by Daylight เลยนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะหลอนขนาดไหนนะฮะ <laughs> ก็ ไม่น่าหลอนมั้งอาจจะเป็นแนวแบบฆาตกรรมผมไม่เคยเล่นนะฮะโอเคครับผมก็ไปลองกันเลยดีกว่าครับไป ผมไม่เคยเล่นนะผมไม่รู้เลยว่าเกมเล่นยังไงก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ก็ยังไงดีอะเข้าไหนก็ไม่รู้กด Quick Match ไปก่อนแล้วกัน <laughs> Quick Play Quick Play อ่ะ กด Quick Play แล้วไงต่อวะ เคลียร์ล็อบบี้เหรอ มาดูว่าเล่นแบบโง่ๆนะผมก็ไม่รู้ว่า จะเล่นได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยคอมผมจะรับไหวหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่คิดว่ามันไม่น่าจะกินเอฟเฟกต์มากนะฮะ เอาอะไรอะ เว้นผีดิบอ่ะเนี่ย อ๋อนี่ผมเล่นเป็นผีดิบเหรอ เอาละ <laughs> เล่นไปเลยเราต้องบอกว่าอะไรเป็นฆาตกรใช่ไหม ซึ่งผมไม่เคยเล่นนะมาดูครับว่าฆาตกรจะ เป็นยังไงนะฮะ เล่นครั้งแรกกูก็เป็นฆาตกรก่อนเลยเนี่ย <laughs> เรียกว่าอะไร killer เอาละครับผมเริ่ม เราต้องทำอะไรไล่ฆ่าพวกมันอย่างเดียวใช่ไหม แล้วจะไม่ผิดคือเราต้องไล่ฆ่าอย่างเดียวใช่ไหม quest เราคือฆ่า <laughs> กูชอบ <laughs> กูชอบ มาแล้วครับผม เรา รู้สึกเราเป็นฆาตกร โอ้โหแล้วกูต้องทำอะไรเนี่ยทำอะไรได้วะเนี่ย คืออะไร unlock อะไรวะ โอ้ยกูว่าแม่งหนีไปได้แน่นอนเกมนี้เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะฮะ เราต้องซุ่มดูก่อน เฮ้ยต้องซุ่มดูมันก่อน อ๋อเราต้องปกป้องไอ้นี่ด้วยใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรเครื่องปั่นไฟเฮ้ย อะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้ม อะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ภาพกระตุกสัตว์ เราต้องอยู่แถวเครื่องปั่นไฟไว้ คืออะไรวะล็อก อ๋อ อะไรวะ อ๋อ เอาไว้คนถ้าคนมันทำให้ไฟติดเราก็ไปอันล็อกมันใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมไม่รู้อ่ะ อ๋อ หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่า แล้วเราต้องเอามันไปไหนเนี่ยกูยังจำแมปไม่ได้นะเอ้ยมีหมูป่าด้วย มันสถานที่ของเราใช่ไหม นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรออ๋อนี่ไง ทำอะไรวะ อ้าวอะไรเนี่ยกูทำอะไรของกูวะเนี่ย หรือเราทำอะไรไม่ได้เราทำได้แค่ เฮ้ย วิ่งเลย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 วิ่งไปหามันเลย กูไม่เจอใครเลยเนี่ย โอ้ย มันปลดไป2เครื่องแล้วนะครับผมใช่ไหม มันมีกี่เครื่องวะเนี่ย อ้าวเหี้ยออกไงวะ <laughs> เฮ้ย ผมว่าเราต้องมีการปรับจอหน่อยเพราะว่าผมบอกตรงว่ามัน งงตาลายมากเลย ผมไม่เห็นใครเลยเนี่ย เดินมั่วมากบอกเลย อยู่แถวนี้แน่นอน หา เฮ้ยอะไรแวบๆอะไรวะอ๋อหัวกะโหลกโธ่ <laughs> อะไรตู้วะ นั่นแน่ไม่มีใคร <laughs> อ๋อมันเป็นระฆังเหรอเฮ้ยนี่ไงฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันไอสัตว์อยู่ไหน เอ้ยมั่ว <laughs> เดี๋ยวก่อนกูตาลาย เอ้ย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  โอ้ย ได้ไงวันนี้ ต้องทำอะไร นี่ไงนี่อีสัตด็อก วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม เอา นี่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 อยู่นี่ อืออือ อือ ไหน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  มามัน ข้อมัน ขายไปไหนวะ ไอ้เชี่ยแม่ง หาไม่เจอ <laughs> ไหนไหนมึงอยู่ไหน เฮ้ยอะไรแวบๆ เป็นผีที่โง่มาก <laughs> ไอ้ไม่ใช่เป็นฆาตกรที่โง่มาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่กูงงนะกูทำอะไรของกูเนี่ย คือเราถ้าเราฆ่ามันได้หมดเราจะชนะใช่ไหม เฮ้ยแม่งมีการช่วยเหลือด้วยเหรอ โหอะไรวะเนี่ย ไหนมึงอยู่ไหนเอ้ยนี่ไง ฟันมั่วหมดเลยตอนเนี้ยมา ไอ้แม่งมองยากมุมมอง โอ้มุมมองไม่มองโคตรยากเลยอะ เฮ้ยเปิดไฟ อะไรอะ ถ้ากลับมาชนะแล้วเหรอ วิ่งโคตรมั่วเลยอะ เฮ้ยแล้วแป๊บๆโอ้ย อะไรวะ โอ้ยเล่นยากอ่ะผมบอกตรงว่าผมตาลายว่ะ มันมุมมองของนักฆ่ามันมองยากมั้ง โอ้ยวิ่งไปไหนของกูวะเนี่ย <laughs> โอ้ยมีจุดแขวนเนี่ยโหแม่งรักษาตัวกันได้หมดแล้วอะ นี่ผมทำอะไรไม่ได้เลยวะเนี่ยถ้าผมไม่ได้ฆ่ามัน ทำอะไรได้ไหมพังได้ไหม โอ้มันเล่นยากมุมมองมันมองยากมากเลยครับบอกตรงว่า เป็นฆาตกรนี้ไม่ได้เรื่องง่ายเลย โอ้ยผมหาพวกมันไม่เจอเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไงเนี่ย โอ้ยบัว มองไม่เห็น อ้าว มองไม่เห็นละ อ๋อมีออกประตูด้วยเหรอ ประตูอยู่ไหนอะ เราไปดักประตูได้ปะ นี่เหรอ นี่คือประตูนี่คือประตู นี่คือประตูเหรอ <laughs> กูฟันมั่วเลย นี่กูจะตามเหรอกูไม่ตามหรอก เพราะกู อ๋อมันมีจังหวะของมันด้วยนี่หว่า ฟันดิ อ๋อมันมีจังหวะไฟของมันด้วยเหรอ ไอ้นั่นไปไหนแล้วอ่ะ มันเห็นผมเล่นไม่เป็นมั้งแม่งวิ่งมาล่อผมใหญ่เลย อ๋อเราออกไม่ได้เหรอ นี่คือผมเล่นน่าเกลียดปะวะผมไปยืนเฝ้าเนี่ย ก็ดูทรงแล้วเขาน่าจะเล่นเป็นนะผมมาเล่นไม่เป็น ไหนมึงอยู่ไหน โหแม่งหนีออกไม่ได้แล้วว่ะ <laughs> อ๋อคือเราจริงๆแล้วเรายืนเฝ้าประตูอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้นะว่ายืนเฝ้าประตูเห็นเพื่อนบอกเห็นน้องมันบอกว่ายืนเฝ้าแล้วมันคือการเฝ้าที่น่าเกลียดนะฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเล่นยังไง ก็ เกมแรกผมก็แพ้ไปมั้ง <laughs> เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะฮะสำหรับครั้งแรกนี้กลายเป็นผีนะครับผมเดี๋ยวผมว่า จะไปลองเล่นเป็นผู้เอาชีวิตรอดบ้างนะครับผม ก็มาลองเป็นผู้ หนีตายกันบ้างนะครับผม มี Survivor นะฮะโอเคครับผมมาเริ่มเกมกันเลย ผมก็ไม่รู้ผมเลือกตัวผู้ชายมาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้หน้าที่อะไรมันยังไงบ้างนะฮะ ก็ถ้าใคร เคยเล่นแล้วนะครับผมก็แนะนำได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็อยากทราบวิธีเล่นหรืออะไรเป็นไกด์ ไว้สักนิดก็ยังดีนะครับผม ก็ ผมว่าแม่งก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะฮะ ก้มไงวะอ๋อก้มวันนี้ก้ม ต้องทำยังไงเราต้องไปที่เครื่อง ใช่ไหม ซุ่มก่อนซุ่มก่อนแล้วเราทำอะไรซ่อมเครื่องเหรอ กดอะไรวิ่งวะกดอะไรวิ่ง กดชิปวิ่งใช่ไหม ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวมันไม่เห็น เพราะว่ามันน่าจะใช้เวลาซ่อมนานนะเพราะว่าผมก็เลเวล1น่าจะต้องมี skill ซ่อมหรืออะไรหรือเปล่านะฮะ ก็ถ้าใครรู้ใครทราบก็แนะนำมาได้นะครับผม เฮ้ยเสียงอะไรแปลกๆเคยได้ยินมาว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆให้วิ่งไว้ก่อน นั่นแน่หลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ซ่อมอยู่นี่ซ่อมอยู่ เฮ้ยมึงรอกูด้วยดิไอ้ห่าสับอย่างเดียวเลย <laughs> มึงอย่าวิ่งมากับกูสิเอาไปไหนกูไปด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย หลบก่อนหลบก่อน <laughs> เอ้าเยี่ยมีคนตายแล้วหนึ่งคน เหี้ยลุกขึ้นมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เสียงอะไร นี่กูเล่นเกมอะไรเนี่ย อันนี้คือซ่อมเสร็จแล้วเหรอ อันนี้เขาซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม อ๋อ ไฟร้อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เราต้องทำอะไรเราต้องภารกิจเราคือซ่อมไฟเสร็จแล้วก็เปิดประตูหนีใช่ไหม ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยวิ่งดิวิ่งไง วิ่ง วิ่ง อย่าตามกูมา อย่าตามกูมา กูไม่รู้กูสับแหละไว้ก่อน <laughs> ยังไม่ตีหัวใจอยู่เลยอะ แสดงว่ามันยังตามผมอยู่ใช่ไหม อ้า อ้า อ้าอย่าทำกู <laughs> โอ้โดนฮิวแล้วครับ ก็เลยเอดีเหรอ ช่วยด้วย ทำไรอ่ะ อยู่เฉยอยู่เฉยผมแม่งเฝ้าอ่ะ เขาเรียกว่าเฝ้าป่ะอย่างเงี้ย แกล้งตายเราแกล้งตายก่อนปล่อยมันตายใจ <laughs> ปล่อยมันตายใจ <laughs> มึงอย่าเฝ้าดิ มึงก็เฝ้ากูทำไมล่ะ เอ้ยโอ้ยทำกูโอ้ตายเลย นี่คืออะไรนี่คือตายใช่ไหม <laughs> โคตรโง่เลยเล่นโง่มากกูอะไรวะ ตายแล้วเหรอ โอ้โห เล่นเป็น killer ก็ฆ่าเขาไม่ได้ เล่นเป็น survivor ก็ตัวไม่รอด <laughs> โอเคครับผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปฝึกเล่นก่อนเดี๋ยวรอบหน้าจะมาทำให้ดูอีกใหม่นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็มีใครมีแนะนำวิธีการเล่นยังไงดีๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ที่ Fan Page ด้วยนะครับสวัสดีครับ